ไอทำช่อง YouTube
Oh, YouTube?
อ่ายูทูบเบอร์
Oh, I look YouTube, but I'm not on.
อ๋อ
But okay.
โอเค
I just need to clear my head.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับช่องกัสตุ่น Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมากินไก่อบโอ่งสมุนไพรนะครับ กับอ่าตำปูปลาร้านะครับ ที่อร่อยเด็ดแน่นอนครับ วันนี้วันนี้อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ แต่ก็เผ็ดแน่นอนครับ เจ้านี้สองสาวครับ อยู่ในตลาดมอเกษตรนะครับ ถ้าใครสนใจ มาแจม
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม
อยู่ไหนอยู่หน้าคือเก่ามันนี่พี่น้องไม่ได้ไปใส่ครับ
แซ่บตามสเต็ปเหมือนเดิมครับ
ครับผม จัดจัด
สดน้ำสดน้ำ
ปลาอ้ามจัด
โอ้ เอาก่อนแล้ว อืม
นี่ครับพี่น้อง
มาแดกเขาสุดยอดว่ะ
อืมครับครับ
โอ้เผ็ด
สุดยอด
คำแรกรู้เรื่องเลยครั้งนี้นะ
ใส่ผักพร้อม
อืม อืมไก่ก็อร่อย
บรรยากาศเป็นกันเองครับ
บรรยากาศดีมากครับวันนี้
เหนื่อยอยู่นะเจ้าพี่น้องเลยไปไปใส่
โอ้ตักยากครับวันนี้
ปลาแดกนัวครับเจ้านี้ ครับครับ
นัวอย่างนี้ ผมบินต่ำกับบินเอาอยู่ นัวขนาดเลยวะ ซดน้ำกว่าน่าจะบาด
นัวขนาดเลยพี่น้อง
เย็นสบายมากครับ บรรยากาศในทุ่งนานะครับทุกคน ทุกคนจำได้ไหมครับครั้งที่แล้วเรามาถ่ายทำตรงนี้ครับ เถียงหลังน้อยๆนั่นเลยครับ ครั้งที่แล้วนี่แม่เพิ่นยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ กลับมายามนาครับ ครับเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไงครับตากล้อง น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมครับ อืม ไก่
กระดูกไว้ตัว
แล้วแล้วกัน แซ่บดีครับพี่น้อง อยู่ท้องทุ่งนาครับ
แซ่บแซ่บ เย็นสบายนะครับพี่น้อง
มีงัวด้วยนะครับอยู่ข้างหลัง อืม โอ้สดน้ำนะครับ
ก็น้ำสบายกันนะ แซ่บ
โอ้ แซ่บครับครับ นี่ครับ เอาผักมา ไก่ลงไป
จัดจัดจัด
จับแบบนี้นะครับอีสานแท้ๆ
เป็นกันเองครับ ผมก็เชียร์ตามเบิ่งด้วยครับ
อืม แซ่บผักครับ
การในการตะมูหลาย
โอ้แซ่บแซ่บมาเด้อครับ
นี่มันเพชรหลายวะกิน
มา มือกล้องเอาไหมครับ โอ้มือกล้องครั้งนี้หิวครับครั้งนี้หิว มือกล้องยิ้มแล้วครับ อ่าไอ ไอทำช่อง YouTube
Oh, YouTube?
อ่ายูทูบเบอร์
Oh, I look YouTube, but I'm not on. But okay.
อ๋อโอเค
Yeah.
ขอขึ้นหน่อย นะครับ
Yeah, and
โอ้ขึ้นยังไงเนี่ย
stand, stand here.
อ๋อ
Yeah, now.
ว้าว โอ้ โอ้โห นี่ โอ้ very good ว้าว นี่รีถ่ายข้างหน้าหน่อยถ่ายข้างหน้าหน่อย ว้าว มันใหญ่มากอ่ะ สุดยอดเลย very good โอ้ โอ้ นี่ โอ้โหสุดยอดนะครับขอบคุณมากครับผม อ่านะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องการ์ตูน
ไปแล้ว
Channel นะครับพอดีทางกลับนะครับก็เจอกับ
นั่นแหละ
น้าฝรั่งนะครับนี่ครับ
อืมเจ
ใจดีมากนะครับผมให้เราได้แบบได้ดูรถด้วยนะครับได้ ได้ขับได้อะไรด้วยแบบ very good มากนะครับ
I think then you shallot. You smart.
เอ้ย very good โอ้ I like มอไซค์อย่าง <laughs> I like บี เอ็ม โอ้ บี เอ็ม เหรอ
This Honda.
ว้าว โอ้ very good โอ้ สุดยอดมากครับนี่ครับวันนี้เราก็อยู่กับท่านฝรั่งนะครับอืม come from you อยู่ที่ไหน
I, I come from America, but, but
อเมริกา เลย
I live Mu seven over here.
เซเว่นเย่
You know where Wat Sisatong? You know Wat Sisatong?
อ๋อเส้นทาง
Wat Sisatong? Wat Sisatong here. I live right here. I live very close. So,
โอ้
yeah. You live inside สกลนคร? Bon inside?
yes yes
Okay.
โอ้ I
I, I try. I try to call my wife.
I
I,
โอเค โอเค
let's see. I don't know.
I speak English นิดหน่อย
No, you you good. I my Thai I I try.
โอ เค
Let me see if my wife.
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันโอกาสหน้าครับผมนะครับ